สวัสดีค่ะมาเจอครัวคุณภีมอีกแล้วนะคะ เย็นนี้นะคะ เย็นวันอาทิตย์นะคะ 4:30แล้วนะคะ มาดูกันนะคะว่าภีมทำอะไรทานนะคะ แต่ตอนนี้กำลังหุงข้าวอยู่ค่ะ เป็นเมนูที่สามี request คนบอกอุ้ย สามีนาง request รู้เลย ตอบมาคืออะไร โอเคนะคะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ เฉลยมีพริกขี้หนูกระเทียม ใบโหระพา ต้นหอม หัวหอม ไข่นี่ไม่เกี่ยวนะคะ เดี๋ยวไข่จะเจียวค่ะ นี่ค่ะนางอยากกินอันนี้กึ๋นไก่กะเพรากึ๋นไก่ค่ะ นางก็เลยบอกว่าเธอต้องไปซื้อกึ๋นไก่มานะ วันนี้มาทำกะเพราแบบแซ่บๆให้ฉันทานอะไรอย่างเงี้ย ก็จะทอดไข่เจียวค่ะง่ายๆ อย่างกึ๋นไก่นะคะ พี่พิมพ์ได้ขยำเกลือไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อจะไม่ให้มันคาวนะคะ ที่เสร็จแล้วก็มาล้างน้ำนะคะ ดูกระแดะไหมนิ้วดีสุดฤทธิ์อีดอก ทำกับข้าวหยิบโยงเหลือเกิน ไม่เป็นไรสไตล์ฉันน่ะ เข้าใจไหม นี่ค่ะก็ล้างเกลือนะคะ ถ้าทำเครื่องในก็ทำอย่างนี้นะคะทรงไส้ไส้ก็ล้างมันนะ เอาน้ำกรอกเข้าไปในไส้แล้วก็นะคะมาขยำเกลือหัวจงหัวใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะช่วยได้เยอะ โอเคค่ะ Love you guys ต่อไปนะคะพริกเราก็ไม่ต้องเด็ดขั้วนะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะ มาตำพริกนะคะ ในครกหินอ่อนของดิฉันนะคะ เพราะนางจะแน่นแหลกง่ายค่ะ เจอกัน นี่ก็อันที่เราตำตะกี้นะคะ เราก็มาใส่นะคะ เอาไฟอ่อนๆนะคะ เจียวให้หอมก่อนนะคะ นี่เป็นสูตรของคุณแม่น้องปูนะคะ แกสอนมาค่ะ ตอนที่แกมาเที่ยวที่บ้าน น้องปูนะคะ คือเติมหาตัวเนื้อปูเจ้า คุณแม่เจ้า ถ้าดูอยู่ก็คิดถึงนะคะ ทุกวันนี้ตาเอ็ดเขายังทำอันนี้ทานอยู่เลยค่ะพริกเกลือค่ะ ที่เป็นสีส้มๆอะค่ะ ที่ไว้จิ้มทานกับพวกมะม่วงผลไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แกสอนสามีพี่ทำยังไงพริกเกลือที่เห็นไหมที่เป็นรถเข็นขายเห็นไหมที่เป็นแบบสีแดงๆส้มๆอ่าฮะโอเคค่ะเดี๋ยวเจอกันเจียวไปจนหอมค่ะเจียวจนหอมนะคะ มันก็เบาเร่งไฟนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวน้ำลงนะคะ ทำไมที่นี่หัวใจไม่ค่อยมีค่ะ มีกลิ่นจะเยอะกับตับค่ะ ชาเลยค่ะ โอ้โหกลิ่นนะคะ เต็มบ้านเลยค่ะตอนนี้ แล้วก็เดี๋ยวน้ำตาลค่ะ โอ้โห เผ็ดมากกลิ่น น้ำตาล ตัดนิดนึง นะง่ายๆค่ะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆไข่เจียวเจอกันจ้ะ ค่ะต่อไปนะคะพี่พิมก็จะใส่หน่อไม้นะคะลงไปด้วยนิดนึง เป็นได้หน่อไม้มาจากตลาดเวียดนาม แล้วก็ใส่นี้เลยค่ะ หัวหอมต้นหอม โอ้โห ค่ะต่อไปนะคะก็นี่เลยจ้ะใบโหระพาถ้ามีกะเพราก็ใส่กะเพรานะคะแต่ดิฉันเนียนองค์แล้วค่ะ น้ำมูกน้ำหูน้ำตาไหลสุดฤทธิ์ค่ะเผ็ด นรกเลยค่ะเนี่ยค่ะผัด โอเคค่ะเจอกัน ค่ะเราก็ต้องตั้งน้ำมันนะคะ เสร็จแล้วก็นี่ค่ะน่าทานไหมคะ กลิ่นหอมมากค่ะสุดๆน้ำมูกไหลเลยอ่ะโทษทีค่ะ ที่ยากที่สุดนะคะคือการทำไข่เจียวนะไข่ดาวนะคะ ที่พี่จะทำพร้อมกัน3ฟองเลยนะคะ ทอดแบบเม็กซิกันใช่ไหม เห็นลุงทองแกเคยบอกมา ถ้าไม่ผิดถ้าไม่ถูกก็โทษทีนะคะ ถ้าพูดผิด อุ๊ยนางแตกค่ะ เบาไฟนิดนึงนะคะ เตรียมกรีซค่ะลืมถ่ายตอนกลับค่ะนางก็กลับได้ค่ะ แต่กรุบกริบกะปิน้ำปลาค่ะ ไข่ดาวนะคะจะไม่สวยนะคะพี่โบเจ้าไข่ดาวบุกก่อยงามเลยอ่ะสอนเป็นห่อจึงกา ชิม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 นะคะเลือกไข่ดาวที่สวยที่สุดนะคะ นมกับไข่ดาวไหมไม่ไข่ดาวนะคะ แล้วก็ แม็กกินีนะคะ หยอดลงไปนะคะ อุ้ย ช่างเริ่มรสมากแล้วก็ผัดกะเพรานี่นะคะ นี่ค่ะแล้วก็ราดลงไปข้าวสวยนะคะ Very spicy โอเค แล้วก็ เอาไม้ติ่งหนึ่ง Awesome ไข่ดาว ตามเข้าไป ผู้ชายที่ไหนมาผิวปากIt's awesome.
สามีก็กินเหมือนกันนะจ๊ะ เดี๋ยวให้ดูจ้า ของสามีค่ะเห็นไหมโอ้โห ยอมที่ไหนล่ะเอ้ยมืดตื้อตื้อ อยากกินหัวใจมาก ซีอุย ค่ะ Have a good Monday นะคะ Love you guys. บ๊ายบาย.